ครับสวัสดีครับ พบกับช่างนิกเหมือนเดิมครับ ช่างนิกสร้างงานครับ ช่วงนี้เปลี่ยนช่องเลยครับ เปลี่ยนชื่อช่องครับ ตอนนี้ก็มาต่อท่อ ไอ ท่อในสวนนะครับ ต่อท่อในสวนทุเรียนนะครับก็จะปลูกทุเรียน โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นี่ช่างโอ๊ตกำลังทากาวอยู่นะครับตัวนี้ ช่างโอ๊ต อยู่ประมาณ100 ต้นนะครับตรงนี้ครับ สวนทุเรียนครับ เดี๋ยว ครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็มันมีฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นครับ โอเคนะครับประมาณนี้ครับ ก็ ช่างนิกพยายามอัปเดตไปเลยนะครับ จะทำอะไรครับ โอเคครับก็มันมีฝั่งนี้ครับ ตัวนี้ก็คว้างดินหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเวลาผลงานเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ กับฟังนู้นด้วยนะครับ ครับประมาณ100 ตอนนะครับ โอเคครับ ตัวนี้มันเป็นช่วงตอนนะครับ ไอ ซ่องหัวเปิดครับมันเป็นชายตัว ว่ายครับตัวนี้ตัวว่ายแยกมาถึงก็ชายซ่องหัวนะครับ นะครับ อ๋อนี่ครับลืมแนะนำช่างครับช่างโอ๊ตครับนี่ช่างโอ๊ต รอเหมือนเดิมครับเนี่ยตัวนี้ ครับ ครับ ฝั่งนู้นก็ช่างอ้อยนะครับตาโน ครับ ประมาณ100 กว่าต้นนะครับทั้งหมดนะครับ นู่นก็ต้นใหญ่นั่นนะครับ ของเก่าครับ ครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใช่ครับต้นทุเรียนนะครับตัวนี้ ครับประมาณนี้นะครับ